เทวดาเวลาจะตายจากเทวโลกเนี่ย นะ จะเกิดนิมิตคืออะไรบ้างนะ ผิวพรรณจะเศร้าหมองนะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็จะเศร้าหมอง ดอกไม้เครื่องประดับต่างๆจะเศร้าหมองนะ เหงื่อจะออกจากรักแร้จะไม่พอใจในทิพอาสน์ของตน นะ แล้วจะมีเทวดาคนอื่นเนี่ย เวียนเข้ามานะ กล่าวอย่างนี้ว่าเออ ขอให้ท่านเนี่ยจงไปสู่สุคตินะ ขอให้ท่านได้ลาภอย่างที่สอง อย่างที่สามขอให้ท่านเนี่ยตั้งมั่นในลาภที่ได้ด้วยดีแล้วจนตลอดชีพ <coughs> ภิกษุก็เลยถามพระเจ้าว่า อะไรเป็นสุคติของเทวดา พระศาสดาบอกว่าความเป็นมนุษย์นั่นแหละเป็นสุคติของเทวดานะ ให้พอใจความเป็นมนุษย์นะเพราะมันคือสุคติของเทวดา ภิกษุถามพระเจ้าต่อไปว่าแล้วอะไรเป็นการได้ลาภ ก็คือการที่เทวดาคนนั้นเนี่ยนะได้มามีศรัทธาในธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว นั่นคือการได้ลาภนะ ภิกษุถามต่อว่าแล้วอะไรเป็นการ ประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้แล้วนั้น พระองค์บอกว่าก็คือการที่สมณะเทพมารพรหมใดๆในโลก ดึงศรัทธาชักนำเขาออกไปจากพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ นะ นั่นคือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้แล้ว เนี่ยเป็นคำตอบว่า เทพเจ้าต่างๆเนี่ยดึงศรัทธาโยมออกไปจากผู้เจ้าได้ไหม นะถ้าดึงไม่ได้เนี่ย นะโยมใช้ได้เลยนะตั้งมั่นในพระตถาคตละ เวลาอ่านพระสูตรนี้ก็ยังนึกว่า พวกเราได้เกิดเป็นมนุษย์นี่อาจจะเป็นเทวดามาก่อนก็ได้แล้วตายลงมานะณวันนี้ได้เป็นมนุษย์ก็คือได้สุคติของเทวดาแล้ว อย่างที่สองเนี่ย โยมได้ลาภหรือเปล่าคือได้ศรัทธาในคำตถาคตหรือเปล่า นะ ถ้าศรัทธาในตถาคตเชื่อในคำสอนตถาคตชื่อว่าโยมได้ลาภ และเมื่อศรัทธาในตถาคตอ่านคำตถาคตแล้วศึกษาคำตถาคตแล้วเนี่ย มีใครดึงศรัทธาโยมออกไปได้อีกไหม ตถาคตบอกมรรคมีองค์แปดเนี่ยแก้กรรมได้ดับกรรมได้แต่โยมบอกขอนอนในโลงดีกว่านะ บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายแล้วกัน รดน้ำมนต์ซะหน่อยก็ได้นะนั่นคือโยมดึงถูกดึงศรัทธาออกไปแล้วมีคนอื่นพูดแล้วโยมเชื่อมากกว่าพระพุทธเจ้า นะ ก็เรียกว่าศรัทธาเหล่านั้นไม่ประดิษฐานด้วยดีไม่ตั้งมั่นด้วยดี นะอ่าเพราะนั้น <coughs> นี่คือสามอย่างที่เทวดาเขาอวยพรกัน ก่อนที่เขาจะตายลงมานะอ่า